ส่องรีแอควินาทีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวเผชิญหน้าบนเวทีครั้งแรกหลังประกาศเลิกกัน เป็นประเด็นร้อนที่พูดถึงกันในโลกโซเชียลมาร่วมสัปดาห์แล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของยูทูบเบอร์ชื่อดังบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็หมอลำสาวแพรวพราวแสงทองนะคะที่ได้ออกมาประกาศแยกทางกัน แล้วก็เป็นประเด็นแฉกันยับค่ะก็เรียกว่ากลับมาโสดอีกครั้งนะคะสำหรับแพรวพราวแสงทองหลังปิดฉากรักกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต่างแยกย้ายและก็เหลือสถานะพ่อและแม่เท่านั้นท่ามกลางชาวเน็ตให้กำลังใจทั้งคู่นะว่าเป็นเรื่องราวน่าใจหายอย่างมาก หลังจากเลิกกันนะคะ ล่าสุดเนี่ยแพรวพราวนะคะก็ต้องย้ายออกจากบ้านกลับมาอยู่บ้านหลังเดิมที่สร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรง โดยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เผยความสดใสและบ้านหลังใหญ่อบอุ่นพร้อมกับข้อความบอกว่า ก็มาอยู่บ้านหลังเดิมที่สร้างมากับแม่เทพ บ้านนี้มีอายุ สิบสี่ ปีแล้ว สร้างเสร็จตอนจบป.ตรี ตอนนั้นอายุ ยี่สิบสอง ปี ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะคะและด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ออกมาไลฟ์สดเดินหน้าเริ่มใหม่ไม่สาย แล้วก็โพสต์ Facebook ส่วนตัวระบุข้อความว่าพรุ่งนี้แล้วนะคะ เริ่มจากศูนย์นับหนึ่งใหม่ สู้เด้อบิ๊กเอ้ยบ่เป็นอย่างดอกเฮามานักสู้ เต็มที่ครับผม ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก และล่าสุดนะคะ หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แล้วก็แพรวพราวแสงทองเนี่ยเผชิญหน้าบนเวทีครั้งแรกหลังจากที่ทั้งคู่ประกาศเลิกกันในงานที่ต้องขึ้นโชว์นะคะผู้ชม แน่นอนว่าการขึ้นโชว์ครั้งนี้ เป็นการเทียบเชิญค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องชีแกรมครูชินจัง และก็อีกหลายๆคนขึ้นบนเวที แต่ในเวทีนี้นะคะไม่มีแพรวพราวแสงทองนะคะท่านผู้ชม ถ้าย้อนไปจะยืนคู่กันบนเวทีงานนี้แยกย้ายค่ะท่านผู้ชมต่างคนต่างทำงานค่ะ และที่หลายๆคนนะคะต่างจับตามอง ก็คือเมื่อทั้งสองนะคะเลิกทางกันแล้วจะสามารถร่วมงานกันได้หรือไม่ ก็ต้องชื่นชมในสปิริตของทั้งคู่ที่แยกแยะแล้วก็แต่ว่ามีบางช็อตบางโมเมนต์นะคะที่ออกมาวินาทีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทีมงานเนี่ยมาถึงบริเวณเวทีนะคะ แต่ว่าหาทางเข้าไม่เจอ จึงปรากฏคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทีมงานปีนข้ามกำแพงวัดเพื่อขึ้นเวทีนะคะทำเอาแฟนๆที่เห็นภาพนี้เนี่ยต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นตำหนิการต้อนรับของทางแสงทองฟินแลนด์ที่ปฏิบัติต่อผู้ที่เคยเป็นผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์เขาทำกันแบบนี้หรอเราเนี่ยลองไปชมคลิปกันค่ะ
พี่น้องคนมักมวนอีหลีพี่น้องทาง
สวัสดีครับ
นะครับผมมีมารวม
นี่รับเชิญเวทีแสงทองฟินแลนด์นะครับเวทีแพรวพราวแสงทองนะครับ
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์ใจสวนเลขสิบสาม
ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องครึ่งชั่วโมง
มาจากอำเภอศรีธาตุบ้านท่อนศรี อายุสิบสามปีครับ สิบสามปีพี่น้องลูกหลานขอเสียงปรบมือสวดๆนะครับฝากพี่ฝากน้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปาลูกหลานพี่น้องชาวศรีธาตุพี่น้องอุดรธานีนะครับผมเอาขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วย
ออกมันบอ
บอท่านในรอง
นักดนตรีเลยบ้านในบอล
ครับ
โอ
เอาลอง
้
เป็นด้วยเพลงของค่ายโตเกี
สวดครับ
ย ว
ตอนนี้รับฟังได้แล้วทาง YouTube ทั่วโลก
ครับ
ผลงานเพลงจากใจซี่แกมครับ
ครับ
สุดยอดสดสวดค่ะสะอ่อนเด้ลูกไส้ ลูกไส้พอบิ๊กลูกไส้แม่แพ้วขอบคุณค่ะทุกแรงใจแรงใจที่พี่น้องมอบให้นะคะ
ขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณน้องขอบพระคุณพี่น้องชาวสีทานะครับเด้อ
ครับ ขอบคุณไปยังคณะกรรมการในการจัดงานทุกๆท่านในวันนี้เฮ็ดให้คอนเสิร์ตมวลซืนเอาให้พี่ให้น้องเข้าร่วมทำบุญพร้อมครับ
แมน ขอบคุณพี่หนุ่ยนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะสุขเจริญซาวนะคะขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสแพรวพราวแสงทองมาสุปี
ครับ สุปี
ตั้งแต่ล่ำกับไอเดนชัยวงสามารถสมัยตะกี้คือกับมาทุกๆปีมาซอยอีแม่เราปกติสิมาในช่วงของบุญบั้งไฟเทศกาลบุญบั้งไฟ
ครับ
นะคะแต่ปีนี้เพิ่นจัด เร็วแน่นะคะเป็นเดือนมีนาคม อันใดก็ เอาเจ้าบ่เอาไปเอาเด้บัดตี คือว่าดีแท้ ฮะเอาไป เอาพยาบาลฟินแลนด์ เอากระถามแล้วเบิ่งที่ล่ะเราสิเอาบ่ล่ะ เป็น
พวกเกิดครับแต่ว่าแย่นี่
แล้วมาจากไหนก่อน
แพ้ว
เอามาเอิดคือส่งลึงกันแท้
ขอบพระคุณครับ
เออ
มาเอิดแพ้วแพ้วแม่นหยัง
โอกาสหน้าฟ้าไม้เรียกใส่เรียกสอยพยาบาลฟินแลนด์ได้ในบนเวทีแสงทองฟินแลนด์แพรวแสงทองครับขอบคุณอะไรครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ นี่คือศิลปินโตเกียวมิวสิคครับ
เสียงปรบมือสวดๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆโอกาสหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านด้วย
หลังจากที่คลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาแฟนๆที่ลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกันก็คงจะยากนะคะแต่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองฝ่ายมากมายนะคะอาทิเช่นกว่าจะเฉยชาได้ขนาดนี้ผู้ใหญ่บ้านคงจะเจออะไรที่แย่ๆมากๆมาก่อนเพราะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนรักลูกรักเมียรักครอบครัวมากตลอดเวลาเจ็ดเดือนคงทำให้น้องบิ๊กเจ็บปวดมากคิดว่า รักมากไงเลยเจ็บมากไว้ใจมากเลยผิดหวังมากไง ทุกคนบอกควรให้อภัยกันเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเราและผัวหรือเมียมีใจให้ลูกน้องคนในวงเราเนี่ยจะวางหน้ายังไงถ้าเป็นเรื่องใจใจเข้าใจเราขอให้ทั้งคู่เนี่ยสู้ๆเพื่องานเพลงก็เห็นคนอื่นมีพลังบวกแล้วจะให้บิ๊กมองหน้าเมียติดหรอคะชอบใจบิ๊กมาก ชีวิตคู่ความซื่อสัตย์สำคัญกว่าเงินทองของใช้ส่วนตัวนะครับไม่ใช่ของสาธารณะที่จะมาใช้ร่วมกันได้คนเราถ้าโดนทำให้เจ็บปวดใจขนาดนี้ถ้าเป็นเราก็จะทำแบบนี้ค่ะผู้หญิงแก่แล้วจะยังทำนิสัยแบบนี้ถ้าเป็นเราเราก็ไม่เอาค่ะ เห็นแล้วสงสารผู้ใหญ่บ้านกับทีมโตเกียวจริง ผลมาจากพลังบวกของลูกสาวของพ่อก้าน สงสารผู้ใหญ่บ้านสงสารทีมงาน หวานอมขมกลืน สิเอาความม่วนเป็นธรรมชาติบ่มีแล้ว ใช่ค่ะ เหมือนกัน แต่ก่อนเนี่ยก็ไม่เคยสนใจจะดู ไม่รู้จักแพรวพราวค่ะ รู้จักแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พอมีข่าวก็เลย กลายมาเป็นแฟนคลับค่อยติดตามลุ้นอยากให้มารักกันเหมือนเดิม ดูภาพเก่าที่ถ่ายร่วมกันดูแล้วน่ารักชอบทั้งสองคน เรื่องชีวิตคู่ไม่มีใครผิดถูกหรอก คงแค้นมาก พอรักมาก อยู่ข้างแพรวพราวเด้อผัวเมียควรให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่างน้อยก็เคยพึ่งพาอาศัยกัน น้องบิ๊กเจ็บแล้วจามฝ่ายหญิงหมดรักก่อนเป็นพ่อแม่ที่ดีให้แก่ลูก นาริตาชิน เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านค่ะ คนที่ไม่มีใจให้เรายอมหาเหตุผลมาอ้าง ใจอยู่กายอยู่เรื่องแค่นี้ควรอภัยให้กันได้เพื่อครอบครัวคนจะไปเอาช้างมาฉุดไม่อยู่ สู้ๆนะแพรวพราวหญิงแกร่งเก่งสวยอดทนเพื่อลูก เป็นกำลังใจให้ครับ คนเรามันหมดรักหมดใจไปแล้วค่ะ มีเขาสองคนเท่านั้นค่ะที่รู้
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ